Hire characters or revive teammates เพื่อนๆจะต้องไป จ้าง เอ็น พี ซี หรือชุบเพื่อน ชุบแบบที่เขาล้มแล้วก็ให้ลุกขึ้นมาค่ะทั้งหมด ยี่สิบ ครั้ง Revive มันคือการชุบจากการที่แบบว่าโดนยิงล้มนะคะ ส่วนชุบจากรถชุบเนี่ยเรียกว่า Reboot ค่ะ อันนี้เราจะต้องทำ ยี่สิบ ครั้ง แต่ทรายมีวิธีการที่ทำแบบง่ายมากๆ เสร็จ ภายในเวลาสัก สองสาม นาทีอะไม่เกินนี้นะคะ แล้วก็ใช้ทองเนี่ยประมาณ สองร้อยห้าสิบ หน่วยค่ะ จ่ายครั้งเดียวจบเลยอะทำยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ทรายเลือกมาจ้าง อโฟรไดนะคะ เพราะว่าอยู่ในเส้นทางที่ทรายบินมาพอดีและเพื่อนๆสามารถจ้างตัวอื่นได้ทำได้ในคลิกเดียวกันนะคะ ก่อนอื่นก็เข้าไปคุยเลือกหมวดการจ้างคนนะคะ ที่เขียนว่า Hire Aphrodite เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้ทำการ พาไปจุดที่ปลอดภัยก่อนนะคะ ปลอดภัยจากคนเพราะว่าเราไม่อยากให้คนอื่นเข้ามาใกล้ๆแล้วแบบมันมีปัญหามากวนนะคะ โอเค ทรายเรียกน้องเข้ามาแล้ว พอเข้ามาแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆทำการกด Command นะคะ Command ปุ่มสั่งบอทส่วนมากจะเป็นเมาส์กลางนะคะ เวลากดขึ้นมาแล้วเนี่ยให้ดูทางด้านขวานะคะ มันจะมีปุ่มที่ hold to dismiss อันนี้นะคะ เขาจะบอกเลยว่าปุ่มอะไรของทรายเป็นตัว F hold คือการกดค้าง กดค้างไปแล้วแปลว่าเลิกจ้างค่ะ เสร็จแล้วไปคุยใหม่เนี่ย เราจะเห็นว่ามันขึ้นว่าศูนย์บาทนะคะ ศูนย์ทอง ก็ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆ จ้างแล้วก็กดเลิกจ้าง แล้วก็ไปจ้างใหม่ แล้วก็กดเลิกจ้าง จะเห็นว่า ตอนแรกทรายโดดมาจากรถบัสเนี่ยมีอยู่แค่ เจ็ดทับยี่สิบ นะคะ แล้วทรายก็ทำแบบนี้วนไปนะคะ จ้างเลิกจ้างคุยไปคุยมา คือเราจ่ายเงินจ้างน้องแค่รอบแรกรอบเดียว จากนั้นเราก็เลิกจ้าง พอจ้างใหม่เนี่ยคราวนี้เขาจะคิดแค่ศูนย์ทองนะคะ แปลว่าโอ้โห ยี่สิบ หน่วยเนี่ยทำแป๊บเดียวก็เสร็จนะคะ ส่วนการชุบเพื่อน อันนี้ไม่มีทริคอะไรยกเว้นว่าแกล้งล้มบ่อยๆนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนชุบเรา เราก็สามารถทำได้เหมือนกัน แต่คิดว่าวิธีนี้น่าจะง่ายแล้วก็ไวกว่าค่ะ เจ๋งมากๆเลย อันนี้ก็ขอบคุณยิวจากเพจและช่อง เจ็ดหนึ่งสาม ด้วยนะคะ ที่เอาทริคนี้มาบอก เพราะว่าไซก็ยังค้าง quest นี้อยู่นานเหมือนกัน อ่ะ ตอนนี้เป็น สิบเจ็ด แล้วนะคะ ตอนนี้คลิปเท่าไหร่เนี่ย อ๋อ ยังไม่เกิน สาม นาทีนะคะ ก็ประมาณนั้นค่ะ ใช้เวลาประมาณ สองสาม นาทีก็จะเสร็จค่ะ หรือว่าแบบให้เพื่อนไปลงอีกตัวหนึ่ง ผัดกันจ้าง ผัดกันปล่อยแบบเนี้ย แป๊บเดียวค่ะ ครบแล้ว